สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาแม่เที่ยวนะคะ
Oh,
พาเพื่อนๆมาที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
yeah. Wait, we don't have to start today yet.
เราเดินทางออกจากนครสวรรค์ตอนเช้านะคะ และตอนนี้เราถึงที่เพชรบูรณ์เรียบร้อยแล้ว เราแวะทานข้าวกันแล้วนะคะ ที่โรงเตี๊ยมแล้วก็ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่กังหันลม ตรงจุดนี้เป็นจุดเช็คอินที่เลิศมากเลย แต่ว่าเวลาใครไปอ่ะมักจะเมารถเนาะเราก็เลยมีอาสาสมัครมาสองท่าน แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ผู้ร่วมทริปน้องเกดค่ะ อ่ะ ใครคะ
อ่าสวัสดีครับบอมครับ
เออ
เย้
สวัสดีค่ะ
คุณย่านะคะ ปีนี้คุณย่าอายุเท่าไหร่นะคะทวนอีกที
แปดสิบสี่หรือสี่สิบแปดไม่รู้ว่าจำไม่ได้
แปดสิบสี่หรือสี่สิบแปดไม่รู้ว่าจำไม่ได้
แล้วเขาบอกว่าฝนตกที่เขาค้อมาสามวันติด วันนี้พอฝนตกปุ๊บหนาวเลย เส้นทางขึ้นที่กังหันลมนะคะ ตรงเส้นนี้เป็นเส้นใหม่ที่ไม่เคยมาดูเด้ทางเส้นเล็กนิดเดียวแต่อีกสามกิโลจะถึงแล้ว ทุกทีมันเป็นถนนดำใหญ่ๆเนาะ
เขาค้อภูผานะ
อันนี้เหมือนกับรถเลี้ยวเข้ามาที่แบบชาวบ้านเขาใช้กันอะมาตาม จี พี เอส ก็ไม่
เป็นอย่างนี้ประจำค่ะ เมื่อเดินทางด้วย จี พี เอส บางทีเราไม่ได้ตรวจสอบเส้นทางให้แน่ชัด กลายเป็นทางลูกรังไปซะอย่างนั้น ทั้งที่ปกตินะคะ ทางขึ้นกังหันลมก็จะเป็นทางลาดยางดีๆ แล้วพี่เอเธอร์ก็เคยมาหลายรอบแล้ว แต่ในครั้งนี้มาผิดจริงๆค่ะ จะถอยหลังกลับก็เสียเชิง ลุยไปเลยค่ะ
กังหันลมแล้วก็เจอกับน้องวัวนะคะ จีพีเอส
เฮ้ยเดี๋ยวตกอ่ะ
พาเรามาเส้นทาง Enduro จนได้เลย ไปไหนก็จะเจอนะคะ เส้นทางอย่างนี้ลูกรัง
หอมมัน
แต่เราไปได้เรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบ ถ้า ถ้ายังไงก็ทางไม่ตันหรอก เพราะว่าอีก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลถึงแล้วเนี่ย
เนาะเออ
ใช่เปล่าวะ มันไปไหนวะเนี่ย
อื มเจ้านาย
ไปเถอะ ไม่มีสุข
อย่างเงี้ย
อ้างมันดิกดักดิกดัก
พูดไปเลย
ตอนนี้เราก็กำลังลุ้นนะคะ ว่าทางข้างหน้าจุดหมายปลายทางของเราจะไปถึงกังหันลมกันหรือเปล่า
รถมันเป็นยังไง
อ๋ออ๋อ
มันรับแรงสะเทือนได้ดีแค่ไหนลองดู
อ๋อ
ลองดู
อ๋อ
เป็นไงเป็นไง นั่งหลังเป็นไง
อ่า
โอเคนะคะ แล้วก็ไม่เมารถด้วย ดีมากๆสำหรับรถ A200 นะคะ
แค่สองร้อยเองนะคะ
ใช่ แต่ว่าทางขึ้นเขาแบบลูกรังอย่างนี้นะคะ แล้วขึ้นไปแบบเอ่อบนกังหันลมคือไม่เมาเลยค่ะ แต่ว่าแค่ตอนนี้เราเจอสถานการณ์คือทางลูกรังอย่างเดียวเลยค่ะ
ลำบากละ
เพราะว่าเป็นทางมาใหม่ด้วย เพราะว่าน้องจีเขาพามาเป็นเส้นทางใหม่ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะไปถึงกังหันลมกันไหม
ทุกทีอะทุ่งกังหันเราอะมาด้วยถนนใหญ่เนาะ มันไม่ตื่นเต้นเร้าใจต้องมาด้วยทางเอนดูโรนี่นะคะ แล้วก็ใช้เราทดสอบรถให้เต็มที่เลยนะเพื่อนๆ ถ้าจะออก
ทำเหมือนภูริ
เอสองร้อย นะคะ เพื่อนๆก็ออกพวก จี แอล เอ เนาะ งบอยู่ที่เท่ากันแล้วก็แบบลุยได้อะ อันนี้เราชอบลุย
น่าน่าจะไปได้
อีกอีกเจ็ดร้อยเมตรเองค่ะ
เมื่อนั้นน่ะ เห็นไอ้กังหันหมุนแล้วไง
สำหรับคนที่ไม่ชอบความธรรมดาเรามาได้ลองได้ค่ะเส้นนี้
เส้นทางนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไม่มีรถสักคัน
ใช่ไม่มีรถ
เส้นอื่นนี่กังหันอยู่ไกลๆอันนี้กังหันเฉียวหัวเลย
แน่ เส้นทางนี้คือดีนะคะ
โหดีงามอ่ะ
ในที่สุดนะคะเราก็ขึ้นมาจนถึงทุ่งกังหันลมจนได้ค่ะ ค่อยโล่งใจหน่อยค่ะ เพราะตำแหน่งที่มาก็อยู่ในทุ่งกังหันลมนั่นแหละ แต่คนละฟากภูเขา
ค่ะตอนนี้นะคะที่ทุ่งกังหันลมเนี่ยตำแหน่งเนี้ยค่ะจะเป็นตำแหน่งของบ้านของเอกชนลมฝั่งเนี้ยค่ะเราไม่เคยได้มาเลยนะแต่ว่าวิวสวยมากและทางที่มาค่ะก็จะเป็นทางแบบลูกรังแบบสไตล์เอนดูโรนิดๆอะค่ะไปเราไปดูกันว่าด้านนั้นมีอะไรตรงนี้นะคะจะเป็นที่ทำงานของเหล่าวิศวกรที่คุมเกี่ยวกับกังหันลมค่ะที่นี่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้จำนวนมหาศาลแล้วก็มีพลังงานที่มาจากกระแสลมเนี่ยค่ะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาทางนี้นะคะแต่ด้วยว่าตามเอ่อ จี พี เอส มา
เย
ในที่สุดเราก็มาถึง
้ ถึงแล้
เราหลงทาง
ว
คือ
นะ
ถึงแล้ว
จุดชมวิวกังหันลม
กังหันลม
จุดชมวิวแบบเห็นฐานเลยอ่ะคือที่อื่นอ่ะมาไม่เห็นฐานอย่างนี้นะอันนี้เดินไปนี่ถ้ามุดข้ามรั้วนี้ไปปุ๊บเข้าเข้าไปเลยเข้าไปที่ฐานนี้ได้แต่ว่าเขาห้ามนะคะเป็นของวิศวกรอ่ะเขาซ่อมที่เสานี้อยู่พอดีเลยแล้วกี้เราไปจอดรถตรงนี้เขาบอกว่าระวังอันตรายเดี๋ยวเรารีบหลบออกมาแทบไม่ทันเลยนะคะ
ใช่ ใช่
แบบเป็นจุดที่แบบเข้าถึงฐานของกังหันลมเลยค่ะ
ค่ะ รอบแรกของเราแต่แบบโอ้โห วี ไอ พี จริงๆค่ะรอบเนี้ย
วี ไอพี <laughs> แต่โชคดีนะคะวันนี้ก็เราจะสามารถทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งได้เพราะว่าทางเจ้าของได้คุยกับผู้ที่ดูแลตรงทุ่งกังหันลมเนอะทำให้เราสามารถเดี๋ยวจะเชื่อมต่อไปทางจุดที่เป็นถนนดำละ
ที่เราต้องการ
เออ มีความสุขมากเลยได้ขับรถ
<laughs> ดามาหันไปงด หันไปกังหัน
ลากไปลงเหวไปเลย
วาย
ต้องบังคับพี่ผมเลี้ยวไม่ได้
อ๋อเหรอไหนไปไหนไปไหนนี่ไงลงเหว
เจจะไปไหน
โอ้โห เล่นชิงช้าพร้อมกับชมวิวกังหัน มันแบบฟินมากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นป่ะล่ะวิวดีเห็นป่ะล่ะ มองแล้วมันแบบเป็นมุมมองที่แบบ
เป็นไงเป็นไง
ต้นใหญ่ ต้องต้องหามุมถ่ายต้นใหญ่ให้ได้
ที่เราเห็นตรงนี้เป็นไฮเดรนเยียหมดเลยซึ่งคิดว่าจะมาในครั้งหน้าเนี่ยก็จะเป็นต้นใหญ่ๆเยอะๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแปลงแบบต้นไม้ที่เขาจัดไว้ประดับนะคะก็สวยงามมากตรงนี้ค่าเข้าสี่สิบบาทต่อท่านนะคะ ก็จะเป็น มีร้านกาแฟแล้วก็ร้านอาหารในอนาคตด้วยค่ะ หนาวค่ะ ไป
ให้ไป ให้ไป มันไม่ไปอะค่ะ
มันไม่ไปนะคะ
ใช่
จับมือกันด้วยอ่ะ
จับมือกันด้วยค่ะคุณผู้ชม
แขนกันเดินเดิน
ไป โยกไปเลย เรียนเขาถ่ายได้
โอขับรถฟอร์มูล่าวันลงเขานะคะ คุณย่าหันมาหน่อย
อ่า
ขอบคุณพระเจ้านะคะที่พี่เจ้าของรีสอร์ทอะพาเราเชื่อมโยงไปยังถนนดำซึ่งปกติเขาจะไม่เปิดให้คนธรรมดาทั่วไปได้ผ่านเส้นทางนี้ได้ค่ะ
ป้ายกั้น คือโซนตรงเนี้ยรีสอร์ทไม่มี มีแต่ลานกางเต็นท์แล้วก็เนี้ยเป็นของบริษัทเขาค้อวินพาวเวอร์นะคะ
ฟอร์มูล่า
ห้ามนักท่องเที่ยวเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาดนะคะ แต่เรามี คุณพี่เจ้าของรีสอร์ทค่ะ นำออกมา
ผู้หญิงน่าเหรอ
ใช่
ถ้าไม่ได้พี่เจ้าของรีสอร์ทช่วยเหลือนะคะ เราก็คงต้องอ้อมกลับไปเส้นทางลูกรังนั้น และก็กว่าจะวกขึ้นจุดกังหันลมที่เห็นนี้นะคะ ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงแน่นอน แต่ตำแหน่งที่เรามานี้นะคะ เป็นถนนเส้นกลาง ผ่านกังหันลมไปเลย มีกังหันลมอยู่ข้างซ้ายข้างขวาเป็นมุมมองที่ ทัศนียภาพนี้เราไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ และระยะเวลาที่ใช้ก็เพียงแค่ แปด นาทีเท่านั้น เหมือนกับเราขับตัดตรงผ่าภูเขาไป แล้วก็โผล่อีกด้านหนึ่งของทุ่งกังหันลมเลยค่ะ
อืม
พี่เขาก็เลยโล่งใจเนอะเพราะเขามีเด็กเล็กมาด้วย ตอนแรกเขาก็กังวลนะเขาวิ่งเขาเขาเขาเจอพี่ปุ๊บเขารีบเดินมาถามเลยพี่มาทางพี่มายังไงมาทางไหน บอกว่ามาทางขรุขระอย่างนี้เขาบอกเขากลัวมากเลย พอขึ้นมาเจอรถยนต์เขาค่อยใจชื้นหน่อย
แสดงว่ามีนักท่องเที่ยวหลายท่านนะคะ ที่เดินทางโดยใช้ จี พี เอส และถูกนำทางมาในทางที่เป็นทางลูกรัง ดังนั้นนะคะ เมื่อเวลาคุณไปเส้นทางที่ไหนก็ตาม โดยใช้ จี พี เอส นั้นคุณต้องตรวจสอบด้วยว่าเป็นคำแนะนำทางลัดหรือไม่ เพราะถ้าหากเป็นทางลัด คุณอาจจะเจอกับเส้นทางที่ไม่ดี หรือเส้นทางตัดใหม่ที่ไม่ใช่ถนนหลักที่คนทั่วไปใช้ค่ะ จำเป็นจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจทุกครั้งค่ะ ก่อนออกเดินทาง
ปกติถ้าไปจุดที่พีเอสไปนี่คือจะไม่ได้เห็นใกล้ๆเห็นไกลๆ
โอ้ยเห็นจากข้าง
ต้องเดี๋ยว
เฉย
หน้านิดเดียว
ใช่เดี๋ยวเราจะเห็น
เป็นแถวนิดเดียวเองข้างหืน้า
ๆอ
เห็นไกลๆเลยไม่เคยมาที่โคอย่างนี้นะคะ
ม ดีจังเลยอ่ะ
เห็นไหมเนี่ยมันซ้อน
โอ้โหเป็นการท่องเที่ยวแนวใหม่
เราไม่เห็นไอ้ขาไอ้นี่ซ้อนนะเราเห็นเดี่ยวๆใช่ไหม
นี่ใบพัด <laughs> โอ้โหยังใหญ่
โห
เอาไงเมื่อกี้เขา
ดูเหมือนข้างบนเหมือนเล็กเนาะ
ไหนเหรอ
เมื่อกี้
เนี่ยค่ะ
เนี่ยที่เขานอนอยู่
อ๋อเหรอ
ยาว
พี่
อ๋อนี่ใบพัดเหรอเนี่ย โอ้โหใหญ่มากอุ้ยเป็นมุมที่สวยมากเลยนะดูดิมองไปอ่ย่างเงี้ย
ๆใช ใช่
เปิดประสบการณ์ใหม่ สรรเสริญพระเจ้า โอ้โห ไอเราได้วิ่งถนนเส้นนี้นี่แบบ เฟดมากเลย
ทางที่เราสงสัยเราก็ได้มานะ
ใช่
สงสัยอยู่
ว้า ว
ว่าเอ๊ะมันจะมา
โอ
ว้า
้
ว
สวย
น้องเกดน้องบอมนะคะ เพิ่งมาเขาค้อครั้งแรก อาสาสมัครของเราครั้งนี้เปิดประสบการณ์ใหม่ในการเดินทางจริงๆค่ะ
เนี่ย
อ๋อตรงนี้ไงทุกทีเรามาจอดตรงนี้
อ
แล้วเขากั้นไม่ให้เข้าโอ้ยดีใจอ่ะ
ืม
เห็นนะ เจอชาวเขาขายของพอดี
หุย bye bye นะ
อ่า
ใครคะเราครั้งแรกนี่เลยจุดที่ทุกคน
นี่นะคะปกติมีป้ายกั้น
นี่ ไหน
จะไปร้านอาหารตรงนั้น ค่ะเรามาอยู่กันที่คิงคองนะคะแชแดม ขึ้นไปเลยบันไดสวรรค์ ที่ร้านคิงคองนะคะเราจะได้วิวอย่างนี้เลย วิวตรงนี้นะคะก็ใช่ย่อย เพราะว่าเรามาอยู่กันบนบันไดสวรรค์ โอ้โหอยากอยู่ตรงนี้นานๆเลยนะคะ จุดชมวิวของคิงคองนอกจากจะสวยเห็นวิวทิวทัศน์อย่างนี้แล้วนะคะเด็กๆมาจะต้องชอบเพราะว่าจะมีมุมของช้างแมมมอสมีคิงคองมีซุปเปอร์ฮีโร่ต่างๆแล้วก็มีเต็นท์ด้านนี้
เห็นเสาสุดท้ายไกลๆนั่นไหมคะ คือจุดที่เรามา
โอ้ไดโนเสาร์ อ้าปากพอนะคะเราต้องไปเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ
ขิงดูได้เลยจ้า
หลังจากอิ่มนะคะเราก็ช้อปปิ้งกันต่อผลิตภัณฑ์ชุมชน
อันนี้ขึ้นไปจ้า
คุณย่าเลี้ยงไอติมนะคะ
ใส่เองเหรอคะ จ้าตามสบายได้จ้าค่ะบ่ห่วงนมอันใดก็ราดได้จ้า อ๋อนมก็ราดเองจ้า
โอ้ยนมกะลาดเองได้
หมดแล้ว
เอาเลยเอาเลยบ่เป็นหยังจ้าบ่เป็น
ด้วย
บอกเป็นอย่างด้วย
หยัง บอกบอกเป็นยัง
ที่นี่แบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ตักถั่วเองราดซอสเองนะคะ
จ้า
อยากใส่นมใส่ซอส
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทไอติมกะทิวานิลาสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต ยี่สิบบาท ทองเย่อุ้ย นี่ท็อปปิ้งเต็มที่ได
ไม่เอากลัวไม่เอาละ
้ อือหือ
ฟันไม่ดีต้องถอยทำอะไรไม่ได้
อร่อย เป็นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยสองร้อยห้าสิบบาท เป็นงาน handmade นะคะของชาวบ้านที่นี่เราควรจะซื้อไปฝากคนที่บ้านด้วย
จุดบริการรถ เอ ที วี นะคะ สามารถขับขึ้นไปตามเส้นทางนี้แล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าเข้าแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ใน เอ่อ รวมอยู่ในค่าบริการของรถแล้วค่ะ สี่สิบ นาที สองร้อยห้าสิบ ก็โอเคนะ
นะคะไม่ถ่ายตรงนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดของเขาค้ออนุสาวรีย์เขาค้อและทางขึ้นเนี่ยเขาก็แยกโซนว่าเป็นทางขึ้นและทางลงนะคะ วันเวย์เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะ
ฐานยิงสนับสนุน อิทธิ ตะเบะ
อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์อาวุธปืนของเขาค้อนะคะ นี่จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้ในการปฏิบัติการจริงนะคะ ด้านนั้นก็จะเป็นรถถัง
นี่ไง ชื่อของปืนใหญ่ลองเข้าไปดู
แต่ยายตานีเหรอ
โอ้โห ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามม
นะคะของปืนใหญ่อันนี้ จะปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้ง
โอ้
ยิงกันสลับซับซ้อนไอ้นี่ประตู
เจอลูกกระสุนไปก็บ้านพังแล้วค่ะ อันเดียวนะคะ
ข้างหลังมีอีกนะ
ไหนไหนเล็งอย่างนี้เล็งอย่างนี้ เขาไม่ได้เล่นซ่อนแอบนะจ๊ะ เออ นั่นแหละ ห้องจัดแสดงประวัติของเขาค้อค่ะ หุยพระพิรุณแสนหา
อ่าพี่รุนแสน
คือชื่อของปืนค่ะ
อ่า
โอ้โห
ชื่อปืนนะชื่อปืนนะ
พระพิรุณแสนหาลองเข้าไปสิ
พระพิลาแสน
พระพิรุณแสนหาเนี่ยเป็นปืนใหญ่กระสุนโค้งนะคะ วิถีโค้ง เก้าสิบสี่ ขนาด เจ็ดสิบห้า มม นะคะ โอ้ อันนี้เขาเอาทำการบูรณะใหม่นะ
ใช้ในการลาดตระเวนพื้นที่สามจังหวัดรอยต่อเพชรบูรณ์พิษณุโลกเลย ตั้งแต่พศสองพันสิบเอ็ด ถึง พันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ อายุมากกว่าพวกเราอีกนะคะ โอ้โห เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เห็นค่ะ
เฮลิคอปเตอร์ที่ใช้งานทั่วไปแบบหนึ่งค่ะ ปฏิบัติการปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ ว้าวมากๆเลย ว้าวมากๆ นี่มีผู้เสียสละในสนามรบนะคะ ชนาวาตรีพลณรงค์นะคะ ขอท่านอยู่บนสวงสวรรค์นะคะ แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรท่านนะคะ
ในช่วงเวลาเย็นๆอย่างนี้อากาศดีมากเลย แล้วก็พบกับสิ่งที่ทำให้เราอัศจรรย์ใจหลายอย่างค่ะ
추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still really fine.
ระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหนึ่ง ร้อยยี่สิบสอง
I can control.
เมตร เห็นหมดเลย
I miss you baby.
ดีมาก ที่จุดชมวิวทะเลหมอกอิทธินะคะ จะเป็นจุดที่มีทางขึ้นทางลงชัดเจนนะคะ เพราะว่าถนนค่อนข้างแคบ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสมาก็ตามกฎจราจรนะคะ วันนี้มาทางขึ้นนะคะ ก็จะห้ามลงเพราะเมื่อสักครู่ที่เรามาเห็นแล้วว่าถนนแคบค่ะ ตรงนี้นะคะมีต้นรวงผึ้งซึ่งเป็นต้นไม้ประจำพระองค์รัชกาลที่สิบนะคะ กำลังนั่งอธิษฐานอยู่ที่ฐานอิทธินะจ๊ะ ให้ทุกลมหายใจ นอกจากจะเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกที่งดงามในตอนเช้าๆแล้ว ตรงนี้ยังเป็นจุดชมดวงอาทิตย์ตกที่สวยมากๆอีกด้วย คุณสามารถมารอชมดวงอาทิตย์ตกในมุมที่ไม่ต้องเบียดเสียดกับใครเลย ที่ฐานอิทธินี้นะคะ คุณย่าก็ชอบมากๆ เพราะอากาศเย็นสบาย วิวสวยและแสงสวยมากด้วยค่ะ
เรามาสรุปกันเลยในตอนเย็นก่อนที่จะจากกันไปสำหรับทริปนี้นะคะ ในการเดินทางมาเขาค้อและขึ้นมาที่ฐานอิทธินี้มีใครเมารถบ้าง
ไม่มีเลยค่ะ ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆกับประสบการณ์ในการที่แบบเราขึ้นเขาเนาะ มันโอเคมากๆไม่เมาด้วยแล้วก็แบบด้วยเส้นทางแล้วก็ด้วยบรรยากาศนะคะ ที่เราขึ้นมาอยู่บนนี้เท่าไหร่นะคะย่า
หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตรจากระดับน้ำทะเลค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ไม่มีเมาไม่มีเวียนเลยค่ะ บรรยากาศด้านข้างคือดีมาก
ดีมากเลยค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากทดลองขับก็เชิญที่โชว์รูม แต่เรามาทดสอบให้กับคุณแล้วในสนามจริง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
By the way.
ดวงอาทิตย์ได้ลาลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ความทรงจำดีๆกับสถานที่แห่งนี้เขาค้อนะคะ จะเป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่พวกเราจะมากันทุกๆปีเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์ให้พี่เอเธอร์เป็นกำลังใจบ้างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ
นี่ ท่านี้เอาลงเลยนะท่าเงยดูอยู่เนี่ย
ใช่ มันแปลกตาเรา วิศวกรมาแล้วค่ะตื่นเต้น